ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อว่า ไม่เชื่อทฤษฎีของพระพุทธเจ้าที่ว่า ธาตุหกนี่นะ
ค่ะ
เราคิดว่าวิญญาณคือ
แต่โดยทั่วไปเขาเข้าใจว่าวิญญาณมันมีสภาพ
ใช่
มีฤทธิ์มีอำนาจมี
อืม ใช่
อะไร
นั่นแหละถ้าเราไปเชื่อแบบนั้นเชื่อแบบพราหมณ์
ได้
อันนั้นมันก็จะ อธิบายแบบนี้เขาไม่เข้าใจหรอก
อืม
แต่ถ้าเราเชื่อตามหลักมันเหมือนเป็นหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แต่ที่หลวงพ่ออธิบายมานี่คือต้นเหตุ
ต้นเหตุ
ครับ
ต้นเหตุของการเกิดขึ้นของวิญญาณ และก็ รูป
จะดับได้คือต้องเข้าใจเหตุก่อนว่า
ก็ เข้าใจ
ครับ
เราไล่สาระไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจเหตุนะ ที่มันผุดขึ้นมาเราจะรู้เลยว่ามันผุดขึ้นมาจาก จากอะไรบ้าง แต่ละคนจะผุดขึ้นมาไม่เหมือนกันเมื่อเวลาว่างแล้วพบกับความไม่ต้องคิดแล้วแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยแต่ครั้งแรกๆเนี่ย จะไม่รู้หรอกอะไรผุดขึ้นมา เพราะว่ามันต้องว่างนานๆแล้วก็ผุดขึ้นมาช้าๆบางทีว่างขึ้นมาแล้วผุดขึ้นมาแล้วเราจับไม่ทันหรอกมันผุดขึ้นมาอย่างเดียวรวมกันเลยเป็นกลุ่มสังขาร มีทั้งตัวกูมีทั้งความอยากรู้มีทั้งความ ต้องการมีทั้ง การระลึกถึงมีทั้งต่างๆอยู่ในแวบเดียว ฉะนั้นเราจะไม่รู้แต่เมื่อเราทำไปนานๆบ้างนานๆแล้วมันจะค่อยๆ ผุดออกมาแบบ slow motion ผุดออกมาทีละอย่างสองอย่างทีละอย่างอะไรก่อนสัญญาผุดออกมาก่อนบ้าง วิญญาณรู้ผุดออกมาก่อนบ้าง สภาพ ความมีตัวตนผุดออกมาก่อนบ้าง ความรู้สึกว่ามีตัวตนมาก่อนเลยบ้างอะไรแบบนี้ แล้วเราก็จะเข้าใจกลไกของธรรมชาติ จากเราหยุดคิดเนี่ยแต่มันต้องใช้เวลา และพวกนี้จะเกิดขึ้นเอง เราไปอ่านตำรับตำราต่างๆเราได้แค่รู้ รู้รู้การปรุง ว่าสิ่งนี้ปรุงเป็นสิ่งนั้นปรุงเป็นสิ่งนั้นได้ปรุงเป็นสิ่งนี้ได้ และแม้ทั้งรู้การดับว่าสิ่งนี้ดับและสิ่งนี้มันจะดับตามหรือตามแต่ของจริงมันไม่รู้หรอก
ครับ
เรารู้ตำราเราต้องทิ้งเลย เวลามาปฏิบัติจริงๆของจริงมันจะไม่เหมือนตำราหรอก ถ้าเรามา ดึงตำรามาใช้กับของจริงเนี่ย มันก็จะเป็นการปรุง นะฮะที่ว่างๆเราก็มาปรุงปรุงว่า อันนี้อะไรอย่างที่โยมถามมาตอนหัวค่ำ
ครับ
ที่มาตอนแรก เห็นไหมอากาลิโก ไปปรุงเวลามันจะแตกต่างกันมันจะเห็นกันมันก็จะมีน้ำหนักแตกต่างกันไป
ครับมันยังไปติดอยู่ตรงนั้นอยู่ครับว่า
อืม สภาพ
มันว่างแต่ต่างกัน
แท้ๆถ้าหากว่าเราเห็นชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะไม่มี ไม่มีความรู้สึกว่ามีอย่างหนึ่ง มันมีความรู้สึกว่ามันมีสาระ แล้วก็ ไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นของจริง สภาพทั่วไปเนี่ยแม้ถ้าเราจะปรุงอะไรขึ้นมาเป็นคำพูด ปรุงมาเป็นความระลึกถึงเป็นสัญญาที่ผุดออกมาเลยต่างๆเหล่านี้ เราจะไม่คิดว่ามันเป็นของจริง จะไม่รู้สึกอะไรว่าเป็นของจริงเลย เสมอกันแบบนั้น นิดนึงก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นของจริงอย่างปัจจุบันนี้เรามีความรู้สึกว่ามันมันเป็นของจริง แต่โยมทำ ว่างให้ให้ได้สักสัก ไม่นาน มันจะเริ่มรู้สึกรู้สึกแบบนี้ รู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่อีก อีก อีกระดับหนึ่ง แล้วก็ มันจะมีความว่างอยู่ มันก็ไม่ใช่จะแยกกัน มันอยู่ด้วยกัน แต่สมมุติคืออยู่ฝ่ายหนึ่ง ของจริง คือความว่างอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง
ครับได้ได้แค่นั้นอยู่
อืม นั่นแหละ
แต่ก็ยัง คือมันมาติดตัวนี้มานานครับ
อืม
ติดติดว่ามันเป็นของจริงมานาน
อืม ใช่ พอเราเห็นว่ามันเป็นของไม่จริงมายาของหลอกลวงอย่างที่พระเจ้าตรัสตรงเป๊ะเลย เราก็จะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในผล ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยินดียินร้ายนี่ผล แล้วก็จะมีความ อุเบกขา นี่คือผล พวกนี้เราทำไม่ได้หรอกถ้าหากว่าเรายังยึดมั่นถือมั่น และเหตุที่เรายึดมั่นถือมั่นเพราะเราให้สาระ ต้นตอเลย เราให้สาระกับเรื่องอะไร โดยที่เราจะไม่รู้ตัว เราจะไปรู้ตัวตอนที่มันให้สาระ
มันผลออกแล้ว
ไปแล้ว อืม จนทั้งยึดมั่นถือมั่นแล้ว
ใช่เลยครับอย่างนั้นเลยครับ
อืม แต่ถ้าพอเรามาฝึกเหมือนคล้ายๆว่าเราชะลอให้มีเวลาหายใจ ให้มีเวลาพิจารณาเขา ว่ามันเกิดจากอะไรแน่มันกลไกมันเป็นยังไง อุบายในการมองหากลไกของธรรมชาติฝ่ายดับ ฝ่ายปรุงเนี่ยคืออยู่ในตำรา ไอ้นี่ปรุงเป็นนั่นปรุงเป็นนี่ เหมือนกับ ทุเรียน ทุเรียนมีหนามทุเรียนปลูกอย่างนั้นทุเรียนปลูกอย่างนี้กินอย่างนั้นรสชาติอย่างนี้แต่ถ้าฝรั่งเขาไม่เคยกินไม่เคยเห็นทุเรียนไม่เคยต่างๆเขาอ่านตำราเขาก็จะรู้ ถ้าอ่านตำราถูกเขาก็จะรู้รู้ถูกในเรื่องทุเรียนพอมาเห็นเนี่ยเห็นทุเรียนจริงๆเขาก็จะเข้าใจเห็นไหมตำราคือเพียงแค่แต่ของจริงถ้าเขายังไม่เห็นเลยเขาก็ยังไม่รู้ แต่พอเห็นแล้วเขายังมีความเข้าใจแล้วว่าเออเนี่ยมันกลัวทุเรียนนะ พอทำทำไปเออ พอกินก็เออ มันชัดเจนยังดีกว่าคนที่ไม่ได้รู้ตำราเลย ไม่ได้อ่านเลย เห็นก็ไม่รู้อะไร
มีลักษณะธรรมะแบบนี้มีไหมคะ
มี
ไม่ได้เรียนรู้มาเลยไม่มีความรู้
พวกพระปัจเจจ้ะ
อะไรเลยแล้วก็มาเจออ๋อเป็นพระ
พวกปัจเจก็ต้องต้องแบบนี้ เขาอาจจะไม่ได้บัญญัติศัพท์แต่ก็ พ้นทุกข์
เจอของจริงเลย
เจอของจริงเลย อย่างรุ่นเราก็ต้องทำตามแนวทางที่พระเจ้าตรัส วางวางไว้ เลือกทางที่ถูก แต่ต้องลงมือทำ ฝรั่งจะรู้จักทุเรียนต้องลงมือกินทุเรียนถึงจะรู้แน่นอน รู้อย่างถูกที่สุด รู้ตำรายังไงไงก็ยังไม่ใช่ ได้ไม่มีทางรู้ตำรากับรู้ของจริงยังไงก็ ยังไงยังไงก็ไม่ใช่ สิ่งเดียวกัน
ไม่ได้ลิ้มรสทุเรียน
อืมไม่ใช่สิ่งเดียวกัน รู้ตำรานี่ยังไงไม่ใช่สิ่งเดียวกันให้ให้รู้ให้ตลอด ก็ได้แต่จินตนาการ ตอนนี้อย่างทุเรียนเป็นของเป็นสิ่งของ อย่างความรู้ทางธรรมะเนี่ยมันเป็นจินตนาการ คนเราเมื่อ คิดว่ารู้ขึ้นมาเนี่ยและเอามาจินตนาการเขาไม่ได้คิดว่าเขาจินตนาการเขาคิดว่าเขารู้เขาเห็น
ลงไปอีกชั้นหนึ่ง
ก็เลยหลง
เวลาฝึกมันจริงคือมันจะแยกยากมากเลยระหว่างความรู้กับความจริง ถึงจะเข้าใจ
เราต้องเลิกให้สาระแม้กระทั่งความรู้ไง
ที่มัน อยู่ด้วยกัน
เพราะว่าอย่างนี้เมื่อคืนโยมเขาถามมาเขาบอกว่า พิจารณาโดยแยบคายแล้วจะทำให้โพชฌงค์เจ็ดสมบูรณ์ มรรคสมบูรณ์ ปฏิสมบาทสมบูรณ์ อริยสัจสี่สมบูรณ์ นี่คือตำรา
ค่ะ
ครับ
มันมีปัญหาอย่างแล้วทำยังไงล่ะพิจารณาโดยแยบคาย
ถึงจะสมบูรณ์ได้
ถึงจะให้ทำนะคือพิจารณาโดยแยบคายทำอย่างไร มันจะไม่ค่อยมีใครสอนกัน เห็นไหม พุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ถูก และพิจารณาโดยแยบคายนะ
ยังไง
สติเออ
แยกกายยังไง
พิจารณายังไงให้แยบคาย
ใช่ พิจารณาแยบคายพิจารณาอย่างไร
ไง คนที่คือว่าปฏิบัติยังไง
มันก็คือปฏิบัติยังไงอย่างที่อาตมาสอนนี่คืออาตมาสอนวิธีพิจารณาโดยแยบคายนั่นเองซึ่งอาตมาถึงบอกว่าต้องสาวไปถึงต้นตอ
ครับ
อาตมาเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่แค่ปล่อยวาง หาต้นเหตุที่ทำให้ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ไปดับที่ต้นเหตุที่ทำให้ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่อาตมาสอน นี่คือการพิจารณาโดยแยบคายของอาตมา และมันไม่จำเป็นต้องไปรู้อย่างอื่น อย่างเนี้ย พระเจ้าก็ตรัสไว้พิจารณาโดยแยบคายทำให้โพชฌงค์เจ็ดสมบูรณ์ สติปัฏฐานสี่สมบูรณ์ อริยสัจสี่สมบูรณ์มรรคสมบูรณ์ แค่พิจารณาโดยแยบคายอย่างอื่นมันก็สมบูรณ์ตามมา ทำอย่างเดียวคือพิจารณาโดยแยบคาย ฉะนั้นอย่างที่โยมถามมาเมื่อกี้ว่าถ้าเขาไม่รู้ถ้าเขารู้โดยวิธีพระเจ้าตรัสไปแล้วถ้ามีอุบายชอบจะต้องการมรรคผลนิพพานหรือไม่ต้องการอะไรต่างๆถ้ามีอุบายชอบแล้วปฏิบัติ ถูกจุด เขาก็หลุดพ้นได้หลุดพ้นจากทุกข์นะ หลุดพ้นแค่หลุดพ้นเนี่ยก็หลายคนก็จะมีเหมือนหลุดพ้นแล้วไปได้อะไรวิเศษไม่ใช่นะ ถ้าอย่างทางหลุดพ้นของธรรมะจริงๆของพระพุทธเจ้าจริงๆหมายว่าหลุดพ้นจากทุกข์ ไม่ทุกข์อีกเลยตลอดชีวิต จะหลุดพ้นจากทุกข์ได้มันก็ต้องหลุดพ้นจากความรู้สึกว่ามีตัวกูของกู ขั้นแรกต่อไป มันก็มันอาจจะพร้อมๆกันเนี่ย หลุดพ้นจากความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูกับหลุดพ้นจากความรู้สึกว่ามีชีวิต มันเกือบจะเป็นวินาทีเดียวกันสองตัวเนี่ย แล้วมันก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ เพราะไม่มีตัวกูไม่มีชีวิตมันทุกข์มันก็ไม่มี ความรู้สึกที่มีตัวกูมันหายไปกลายเป็นอากาศธาตุ มันก็จะไม่มีอะไรมา มารู้สึกทุกข์ ทำอะไรไปก็ไม่ทุกข์
อืมเหมือนไม่ไม่มีผล
ไม่มีผล
ครับ แต่มันยังมีกูอยู่
ตอนนี้เรายังมีเออ เรายังมีความ
เต็มเต็ม
เรายังมีความรู้สึก เราเราต้องต้องเลิกให้สาระไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นความรู้สึกว่ามีตัวตนเนี่ยความรู้สึกว่ามีกูความรู้สึกเนี่ยมันจะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น ต่อไปเนี่ยถ้าโยมปฏิบัติจริงๆโยมจะไม่ใช่ปฏิบัติเลิกให้สาระหรืออะไรพวกนี้หรอกของไม่จริงต่างๆพวกนี้ โยมจะมีการปฏิบัติเพียงอย่างเดียวก็คือ เลิกรู้สึกว่ามีตัวกูพอโยมเห็นแล้วเนี่ยโยมจะเห็นตัว เพชฌฆาตหรือว่าตัวศัตรูตัวโจรร้ายตัวซาตานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของโยม ละตัวนี้ได้มันก็ละชีวิตได้ไปพร้อมๆกันเลย ได้มันติดตัวไปนะถ้าว่าโยมยังละไม่ได้ในชาตินี้มันก็เก็บสะสม วิธีการทุกอย่างน่ะ ไปทำกันต่อ ไปสู้กับมันต่อ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปหวังทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่รู้ว่าเราทำมาแล้วนานมากหรือน้อย เราทำมาบ้างหรือเปล่าไม่มีใครรู้ เราอาจจะทำมาสมัยไหนก็ไม่รู้เคยทำนิดๆหน่อยแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ไปทำนิดๆหน่อยแล้วก็ทิ้งไป ฉะนั้นเราจะเห็นความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูอะไรเนี่ยช้าไวเนี่ยเราบอกกันไม่ได้
น่าจะอย่างนั้นนะครับ
อืม
ทำทำหยุดหยุด
ใช่ทำทำหยุดหยุดเพราะว่า มันเหมือนกับยังไม่ถึงเวลา อย่างบางคนที่มาเขายังไม่ถึงเวลาเขาก็ยังไม่สนใจเรื่องนี้เลย เขาก็สนใจเรื่องอยากรู้อะไรเป็นอย่างไรมีกี่อย่าง ความหมายยังไง มันมีสภาพอย่างไรอยากรู้ความมีสภาพไม่อยากรู้ความไร้สภาพ ก็มีการจินตนามีการปรุงแต่ง ดับทุกข์ได้ก็ดับทุกข์ได้โดย การปรุงแต่ง ใช้ธรรมะใช้อะไรก็ตามแต่ช่วยให้ดับทุกข์
เราอยากรู้ความมีสภาพแม้กระทั่งนิพพานว่าเป็นยังไง
ใช่ คิดว่ามันเป็นสภาพด้วย
ครับ
ของไม่มีสภาพก็ไปคิดว่ามันมีสภาพขึ้นมา อย่างนิพพานเนี่ยนิพพานคือความดับทุกข์เราดับทุกข์ได้เลยเรานิพพานแหละแต่คนก็ ที่เขาเข้าใจว่านิพพานมีสภาพเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ ไม่เชื่อ เราดับทุกข์ได้หาย โล่งใจ นั่นตอนนั้นเรานิพพาน แต่นิพพานเป็นยังไงเราก็ หยุดคิดสิ เดี๋ยวก็เจอเอง หลับตาก็แป๊บนึงก็เจอแหละนิพพาน หลับตาตอนช่วงหลับตาใหม่ๆเราจะไม่คิดอะไร มันจะว่าง อาจารย์จะมาเคยสอน อยากเจอให้หลับตา นิทานเซนก็เคยมี ถือตะเกียงมาถามหานิพพาน อาจารย์เป่าเทียนเลย บรรลุเลย ดับพอดับปั๊บ โยนลองดูโยนอะไรนะปั๊บดับเทียนปั๊บความรู้สึกมันจะไม่ ไม่มีอะไร แวบเดียว บางคนจำอารมณ์แบบนั้นได้แต่ในบางคนก็ยังไม่มีความพร้อมยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้
ไม่เข้าใจ
อืม เราส่วนใหญ่จะอยู่ยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจความไร้สภาพ มันเกิดแล้วปั๊บเราจะไปปรุงอันอื่นต่อ
เขาเรียกว่าฟุ้งฟุ้ง
หยุดอยู่ว่างอยู่ดีๆไม่ชอบ ขอปรุง ว่างจากเรื่องนี้ก็ปรุงเรื่องโน้น เลิกให้สาระเรื่องนี้ได้ก็ไปให้สาระเรื่องอื่นต่อ อยู่ๆก็เบื่อ เบื่อก็เลิกให้สาระไอ้เรื่องที่เคยให้สาระอีกครั้ง แล้วก็ไปหาเรื่องที่คิดว่ามีสาระ
แต่สัญญาก็ยังไม่ทิ้งยังจำอยู่
อืม
อีก
อืม บางทีก็จำบางทีก็ลืมไปแล้วจริงๆเรื่องที่เราเคยให้สาระ มันก็จะวนอยู่เงี้ยให้สาระแล้วก็ทิ้งเลิกให้สาระแล้วก็มาให้สาระแล้วก็เลิกให้สาระ เรื่องเก่าบ้างเรื่องใหม่บ้างหมุนเวียนกันมาชีวิตเราทั้งชีวิตเราให้สาระเลิกให้สาระอยู่ไม่มีรู้จบ และตายไปแล้วก็จะไปให้สาระกับสิ่งอื่นๆต่อ ภพอื่นต่อ ด้านนั้นให้สาระแล้วก็ แรกๆก็คิดว่ามันมีสาระเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อไป ไม่มีสาระทิ้งไปเอา สิ่งนี้ดีกว่าสิ่งที่มีสาระมากกว่า
แสดงว่าสะสมมาเยอะเลยนะคะเพราะว่าพอลอง
ใช่
หยุดอันนี้ก็ไปเอาใหม่เรื่อย
ใช่ นั่น ให้สาระมากก็ยึดมั่นมากทุกข์มากตามมาเมื่อเมื่อมีเหตุปัจจัยใดๆขึ้นมาประกอบไม่ใช่ว่าให้สาระปุ๊บจะทุกข์ทันที ไม่ไม่แน่เสมอไป แต่มันมีเชื้อแล้วล่ะแต่ถ้าเราเลิกให้สาระหรือไม่ให้สาระอะไรต่างๆโอกาสทุกข์มันไม่มีแล้วล่ะ ต่อจากเราจะกลับไปให้สาระขึ้นมาเมื่อไหร่นะ มันมันเหมือนตั้งต้นตั้งต้น รอรับความทุกข์ เราเลิกให้สาระคือตั้งต้น เหมือนกับตะกร้า ขังน้ำไม่ได้ ถ้าไปให้สาระคือเอาตะกร้ามายาแล้ว
ๆเต็มเลย
แต่น้ำมาเท่าไหร่อยู่หมด
เก็บหมด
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 สนุก
นั่นแหละมันมันสภาพมันจะเป็นแบบนั้น
โอ้เยอะมากเลยนะคะ
และมันซับซ้อนกันอยู่ให้สาระไม่ให้สาระเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันง่ายๆอยู่แค่นี้มันมีสองเรื่องนี้มันไม่ใช่หรอก แต่เอาเท่านี้แหละแล้วก็ยังไม่ต้องไปปรุงอย่างอื่นให้มันเจอความ ไร้สภาพไปเรื่อยๆเจอแล้วไม่ต้องไปปรุงอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันคืออะไรต่างๆ ไว้ไปศึกษาแล้วเมื่อไหร่ก็ได้พวกนี้
ว่างไปเรื่อย
ให้หมดทุกข์หมดทุกข์ไปศึกษาอย่างไม่มีทุกข์แหม ศึกษาแล้วยังทะลุปโปร่ง สบายอกสบายใจ ยังเข้าใจ จะขี้เกียจสิ ถ้าไม่จำเป็นที่ต้องมาทำหน้าที่หรืออะไรต่างๆมันก็ขี้เกียจมันก็ไม่ไม่ให้สาระกับธรรมะแหละ อยู่อย่างสบายสบาย ก็มีกษัตริย์มาบวช แล้วพอบรรลุธรรมแล้วก็วันวันสุขจริงเนาะสุขจริงเนาะ ภาษาวกก็หาว่าติดสุข พระเจ้าบอกว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งให้ท่านทำอะไร เพราะเมื่อก่อนท่าน มีทรัพย์สมบัติ มีปราสาทราชวังมีข้าทาสบริวาร แต่ไม่สุขอย่างนี้ มันมีภาระมีความกังวล มีสาระที่ต้องให้ ไอ้นู่นก็มีสาระไอ้นี่ก็มีสาระไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นู่นก็ต้องทำมันก็วุ่นวาย พอทิ้งได้ มาบวชแล้วก็ถึงธรรม มันก็
ๆบรรยายไม่ถูก
บรรยายไม่ถูกก็บอกสุขจริงเนาะสุขจริงเนาะไม่ใช่ติดสุขไม่ใช่หรอก มันสวนกระแสโลก กระแสโลกได้เขาถึงจะ มีความสุข นี่มันเหนือสุข คือเลิกคิดว่าได้เลิกคิดว่ามีเลิกคิดว่าเป็น
มันมีมันมีทางเดียวครับทางสายกลางอย่ามาเต่าตาบอดเลย
มันมี
รอบด้านที่ชาวโลกเขา คิดมาสวนกระแสหมดเลย
ใช่ มันมีรูแค่รูเดียวในทะเล รูของแอกแอกที่ลอยในทะเล ในแอกนั้นมีรูอยู่รูเดียว มันสวนกระแสโลก แล้วก็มีจุดเดียวนะโยมมีจุดเดียว การปฏิบัติที่ไปใช้วิธีคิดเนี่ยมันถึงไม่สามารถที่จะไปไหนได้ไปถึงไหนได้ เพราะคิดก็คือให้สาระโดยที่ไม่รู้ตัวมันไม่ได้ฝึกเลิกให้สาระเลย ให้สาระในตัวธรรมะให้สาระในศัพท์แสงให้สาระในคำแปลให้สาระในคำอธิบายให้สาระในวิธีปฏิบัติ ให้สาระในครูบาอาจารย์ให้สาระในสาย เห็นไหม มันมีแต่ให้สาระทั้งนั้นโยมคิดดูให้ดีๆ ไม่ได้เลิกให้สาระนี่ อาตมาไม่กลัวนะ ก็สามารถสอนได้ เราไม่ได้หวังลูกศิษย์ ไม่ได้หวังลาภสักการะไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้น เรากล้า เราสอนวันนี้ เขาก็ไม่ยึดติดนะ แค่แค่ระลึกถึงกันแค่อะไรต่างๆเหมือนอย่างอาจารย์ อาตมาเนี่ยอาตมาก็ไม่เคยลืม แต่ไม่ได้ยึดติดแบบอาจารย์จ๋าแบบเขา
ได้กิน
อืม
ไป
เมียฝาก
อืม
ใช่ครอบครัวเป็นตัวนะ
อืม
ขึ้นไปหมดสี่ตัวเลยปะ
ไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลา
ถึงเวลาเข้าแล้วแต่ว่า มาขัดขั้นเวลา
เมื่อกี้ธรรมดาไก่ขึ้นคอนเนี่ยเขาเวลาเขา
อ๋อวันนี้วันนี้ทานหรือยังคะเนี่ย วันนี้ยัง
ยังยังยัง
อ๋อยังถึงว่า
อืม
ถึงว่าสิ เออโอ้ไปก็ได้ไปก็ได้ดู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  ดูสิ
หาเร็วจะไปแล้ว
กำลังสบายเลยอื้อหือ
หาเร็ว
จริงนะเราเนี่ย
หาเร็วหาเร็ว อืมหาเร็ว